หัวข้อข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจประจำวันนี้ นายกเมืองพัทยาเดินเครื่องเต็มสูบปรับลุกระบบสาธารณูปโภคเมืองพัทยาให้เป็นศูนย์กลางทางการท่องเที่ยวและลงทุนตามเจตนารมณ์ของรัฐบาล เกิดเหตุระทึกไฟไหม้รถกระบะวอดทั้งคัน หนุ่มขับกระบะหลับในเสียหลักพุ่งชนแท่งแบรีเออร์บาดเจ็บหลายราย จากนี้ไปเชิญพบกับรายละเอียดของข่าว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันจากทีมข่าว Sophoncabletv ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเราสองคนค่ะ คุณธนวัฒน์ตาลทองและดิฉันเกษรเมืองเกษมค่ะ
มากันที่ข่าวแรกในวันนี้นะครับกับนายกเมืองพัทยาที่เตรียมตัวเดินหน้าเต็มสูบเลยนะครับเพื่อที่จะปรับลุกระบบสาธารณูปโภคโครงสร้างของเมืองพัทยานะครับต้องการที่จะสร้างให้เมืองพัทยานั้นเป็นศูนย์กลางทางการท่องเที่ยวและก็เป็นศูนย์กลางของการลงทุนตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลโดยจะมีการเร่งรัดผู้รับเหมานะครับให้กำหนดสร้างสถานีจอดเพื่อเป็นการเชื่อมต่อระบบรถไฟความเร็วสูงนะครับแล้วก็รถรางไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวหลังจากที่ผลการศึกษามีการศึกษาออกมาแล้วเสร็จแล้วครับ นายประเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาได้กล่าวถึงแผนงานที่จะเริ่มดำเนินการอย่างจริงจังในปี 2566 นะครับนั่นคือเรื่องของ EEC เพื่อนำพาเมืองพัทยาไปสู่ศูนย์กลางของ EEC ให้ได้อย่างไรก็ตามต้องยอมรับนะครับว่างาน EEC เดินหน้าไปได้ระดับหนึ่งแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับที่จะเป็นประโยชน์กับเมืองพัทยาก็คือเรื่องของรถไฟความเร็วสูงที่ยังไม่ได้เริ่มทำการก่อสร้างตามแผนงานหรือว่าผลการศึกษาทางเมืองพัทยาเองก็หวังนะครับว่าผู้ที่ประมูลงานในการพัฒนา EEC หลังสรุปสถานีจอดรถไฟฟ้าที่ชัดเจนนะครับก็จะให้เร่งจัดทำแผนการก่อสร้างทันทีเพราะว่านี่จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับเมืองพัทยาแต่ว่าผลที่ว่าการก่อสร้างจะเป็นรูปเป็นร่างในเร็ววันนี้นอกจากนี้นะครับจากการพูดคุยล่าสุดกับ EEC คาดว่าเทอร์มินอลหรือว่าจุดจอดรถไฟฟ้าความเร็วสูงน่าจะอยู่ที่สถานีพัทยาแต่อาจจะมีการก่อสร้างสถานีย่อยที่จุดจอดสถานีห้วยขวางครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลห้วยใหญ่แต่อย่างไรก็ตามนะครับคงจะต้องมีการหารือแล้วก็พูดคุยกับ CP หรือว่าผู้ประมูลงานก่อสร้างอีกครั้งอย่างเร่งด่วนเพื่อยืนยันความแน่ชัดนะครับซึ่งจะมีการจัดตั้งสถานีในพัทยาหรือว่าสถานีห้วยขวางกันแน่ครับ
ส่วนข่าวนี้นะคะทางด้านเมืองพัทยาค่ะได้จัดทีมพฤกษศาสตร์นะคะตัดต้นยางนาขนาดใหญ่ที่ยืนตายซากนะคะที่บริเวณแยกสาย2พัทยากลางก็เลยทำให้วันนี้บริเวณถนนเส้นดังกล่าวมีการปิดถนนรถติดเล็กน้อยนะคะชี้ว่าถ้าเกิดหากปล่อยทิ้งไว้นะคะก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่สัญจรผ่านไปมาได้ค่ะ วันนี้นะคะที่บริเวณแยกสาย2พัทยากลางนายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายวิชาวุฒิพินโยหัวหน้าฝ่ายพฤกษศาสตร์สำนักทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่ฝ่ายพฤกษศาสตร์เมืองพัทยาได้ลงพื้นที่ดำเนินการตัดโค่นต้นยางนาที่ยืนตายซากในพื้นที่ริมถนนพัทยาสาย2นะคะซึ่งเป็นถนนสายหลักทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการหักโค่นลงมาใส่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สัญจรผ่านไปมาค่ะ นายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยานะคะกล่าวว่าสำหรับการตัดโค่นต้นยางนาใหญ่ที่ตายแล้วในครั้งนี้เนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้นเมืองพัทยาได้ออกสำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ลุกขกรและเจ้าหน้าที่ป่าไม้9ในการสำรวจต้นไม้ต่างๆในเขตพื้นที่เมืองพัทยาค่ะเพื่อทำการดูแลรักษาทั้งนี้จากการสำรวจนะคะพบว่าต้นไม้บางต้นไม่สามารถที่จะดูแลรักษาได้อาทิเช่นต้นยางนาที่บริเวณสาย2พัทยากลางที่เจ้าหน้าที่ลุกขกรและเจ้าหน้าที่ป่าไม้แจ้งว่าหากปล่อยทิ้งเอาไว้นะคะอาจจะล้มทับลงมาและเป็นอันตรายต่อประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ค่ะเนื่องจากไม่สามารถดูแลรักษาได้แล้วด้วยต้นยางนาเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะยืนต้นตายมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องตัดออกซึ่งเมืองพัทยาจึงได้นำทีมงานเชี่ยวชาญในการตัดต้นไม้ขนาดใหญ่มาดำเนินการค่ะพร้อมทั้งปิดการจราจรบริเวณดังกล่าวตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาของวันนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะ สำหรับต้นยางนาที่ตัดในวันนี้นะคะก็จะเป็นทรัพย์สินของเมืองพัทยาหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วเมืองพัทยาจะเปิดประมูลให้ผู้ที่สนใจต้นยางนาขนาดใหญ่ทางนี้ที่ผ่านมาเมืองพัทยาเองนะคะได้มีการสำรวจดูแลต้นไม้เก่าแก่มาอย่างต่อเนื่องโดยบริเวณถนนพัทยาสาย2พัทยากลางจะมีต้นยางนาอยู่เป็นจำนวนมากมีอายุกว่า100ปีนะคะซึ่งเมืองพัทยาก็จะมีการดูแลอย่างต่อเนื่องแต่หากต้นไหนที่ตายเมืองพัทยาก็มีความจำเป็นค่ะที่จะต้องตัดออกซึ่งหากปล่อยไว้นะคะอาจเกิดอันตรายอีกทั้งยังเป็นการป้องกันต้นไม้โค่นหล่นทับประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะ
ในขณะที่ทางด้านของสำนักทะเบียนท้องถิ่นตะเคียนเตี้ยนะครับได้เข้าตรวจสอบรายชื่อผู้ที่พักอาศัยตามทะเบียนราษฎร์หมู่ที่ 1 บ้านสังกะเปียวนะครับหลังจากที่มีประชาชนร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมนะครับว่าพบว่ามีการย้ายเข้าบ้านหลังหนึ่งจำนวนผู้ย้ายเนี่ยถึง 33 รายอาจจะส่อทุจริตครับ ก็เป็นกรณีสืบเนื่องมาจากสำนักทะเบียนกลางมีการพบว่ามีการแจ้งย้ายบุคคลเข้าทะเบียนบ้านในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ซึ่งจากการตรวจสอบตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน 2565 ถึง 22 สิงหาคม 2565 พบว่ามีการย้ายคนเข้าทะเบียนราษฎร์ที่หมู่ที่ 1 ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีรวม 63 หลัง จำนวนกว่า 508 คน จากนั้นเมื่อกระบวนการสอบสวนแล้วเสร็จ ด้านนายทะเบียนหรือว่าคณะกรรมการสอบสวนมีการนำส่งสำนวนสอบสวนให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อทำการสอบสวนนะครับ แล้วก็รายงานสำนักทะเบียนกลางตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดนายณรงค์ฤทธิ์ประสิทธินาคปลัดเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยนายทะเบียนท้องถิ่นนายผาติบพิตรบุญภูลที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลตะเคียนเตี้ยนายมนเทียนบุญกระจ่างกำนันตำบลตะเคียนเตี้ยพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบทะเบียนราษฎร์บ้านสังกะเปียหมู่ที่ 1ตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังจากที่มีผู้ไปร้องเรียนยังศูนย์ดำรงธรรมที่ว่าการอำเภอบางละมุงขอให้ตรวจสอบการย้ายทะเบียนบ้านหมู่ที่ 1 บ้านสังกะเปียเพิ่มเติมจำนวน 33 รายนายณรงค์ฤทธิ์ปลัดเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยนายทะเบียนท้องถิ่นกล่าวว่าผู้ร้องเรียนนี้นะครับได้ร้องไปยังอำเภอบางละมุงเพื่อขอให้ตรวจสอบว่ามีการย้ายเข้าบ้านจำนวนมากผิดปกติเกินจากกฎหมายกำหนดหรือไม่สำนักทะเบียนท้องถิ่นนะครับจึงทำการลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านตามที่ผู้ร้องเรียนว่ามีผู้อาศัยอยู่จริงหรือไม่นะครับซึ่งเป็นเรื่องร้องเรียนเพิ่มเติมเข้ามาใหม่จำนวน 33 รายด้านสำนักทะเบียนท้องถิ่นในฐานะผู้รับผิดชอบนะครับได้ดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นการตรวจสอบสภาพบ้านแต่ละหลังโดยเข้าพบผู้ที่อยู่อาศัยนะครับมีการบันทึกถ้อยคำจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าบ้านแต่ละหลังมีความเหมาะสมกับขนาดของบ้านขนาดของพื้นที่ต่อคนต่อหลังและก็มีการสอบถามเจ้าบ้านแต่ละหลังด้วยนะครับส่วนใหญ่ผู้ที่ย้ายเข้ามาย้ายมาก่อนล่วงหน้าหลายปีแล้วครับซึ่งก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นหลังจากนี้จะมีการรวบรวมเอกสารพร้อมกับข้อร้องเรียนและก็แจ้งไปยังผู้ร้องนะครับเพื่อรายงานต่อสำนักทะเบียนท้องถิ่นอำเภอบางละมุงเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายต่อไปครับ
ส่วนข่าวนี้นะคะกลุ่มแท็กซี่พัทยาค่ะได้นำภาพนะคะจากกล้องวงจรปิดหลังจากที่ได้ถูกกลุ่มรถเอกชนนะคะภายในพื้นที่สัมปทานนะคะมาข่มขู่ผู้สูงอายุภายในวินจักรยานยนต์ค่ะ จากกรณีกลุ่มผู้ขับโบ๊ทรับส่งผู้โดยสารเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาค่ะหลังจากที่ได้อ้างว่าถูกกลุ่มคนขับรถแท็กซี่พัทยายกพวกมาทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บพร้อมทั้งใช้อาวุธปืนข่มขู่ตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันนี้นะคะกลุ่มรถแท็กซี่พัทยาได้เดินทางเข้าพบกับพันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาเพื่อให้ปากคำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งได้นำกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มาเปิดเผยนะคะถึงหนึ่งในกลุ่มคนขับส่วนตัวคู่กรณีเข้าไปหาเรื่องคนขับวินจักรยานยนต์รับจ้างที่ตั้งอยู่ภายในบริษัทขนส่งโดยมีผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินนะคะเข้ามาต่อว่าคนขับวินอายุประมาณ50ปีก่อนที่จะเดินตามมาชกต่อยกันโดยมีผู้ชายสวมชุดวินจักรยานยนต์เข้ามาสมทบก่อนที่จะมีคนเข้ามาช่วยห้ามปรามค่ะ โดยได้รับการเปิดเผยเพียงว่ากลุ่มคนเหล่านี้มาตั้งวินจักรยานยนต์รับจ้างซ้อนด้านหน้าของสถานีขนส่งดังกล่าวทั้งที่วินเดิมนะคะได้สัมปทานเช่าพื้นที่จากบริษัทรถทัวร์ขนส่งไปแล้ว กรณีนี้ค่ะจึงทำให้เกิดการแย่งผู้โดยสารแล้วก็มีปัญหาเบาะแว้งกันมาตลอดแต่ก็ไม่ได้มีการเข้าแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใดซึ่งก็สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้สูงอายุที่วิ่งวินอย่างถูกต้อง นอกจากนี้นะคะจึงอยากจะฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะทั้งเมืองพัทยาและขนส่งจังหวัดชลบุรีเข้ามาตรวจสอบกลุ่มคนเหล่านี้ว่ามีการอนุญาตตั้งวินถูกต้องหรือไม่จนกระทั่งเกิดเหตุความรุนแรงและทำลายภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวเช่นนี้ค่ะ
ในขณะที่ทางด้านของผู้ประกอบการรถโดยสารท่ารถรุ่งเรืองนะครับก็วอนให้สังคมเข้าใจตนเองนั้นหากินสุจริตไม่เคยเบ่งไม่เคยใช้อำนาจตั้งตนเป็นมาเฟียนะครับซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นมีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดชี้ชัดนะครับว่าตนเองถูกกลุ่มอื่นเข้ามารุมทำร้ายนะครับถึงแม้ว่าจะมีการรุกล้ำพื้นที่ทำกินในพื้นที่สัมปทานครับ จากกรณีที่มีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่สัมปทานบริษัทรถโดยสารแห่งหนึ่งริมถนนพัทยาเหนืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะครับหลังจากที่ถูกกล่าวอ้างว่าผู้ประกอบการรถโดยสารแสดงตนเป็นมาเฟียยกพวกไปทำร้ายกลุ่มผู้ประกอบการรายอื่นจนได้รับบาดเจ็บพร้อมกับใช้อาวุธปืนข่มขู่ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงจากผู้เห็นเหตุการณ์และกลุ่มผู้ประกอบการรถโดยสารโดยพบนายสุรชัยจิตติพานิชอายุ 65 ปีซึ่งเปิดเผยนะครับว่าได้ร่วมกับพวกมาขอสัมปทานพื้นที่ของบริษัทรถโดยสารเพื่อตั้งเป็นวินที่ท่ารถแห่งนี้มานานนับ10 ปีแล้วทั้งรถแท็กซี่ประมาณ10 คันรถ2แถวประมาณ20 คันและรถจักรยานยนต์รับจ้างอีกกว่า10 คันซึ่งก็ทำมาหากินกันมาตามปกตินะครับโดยเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 1,500 บาทต่อเดือนแต่ต่อมาพบว่ามีบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งนำรถมาจอดที่บริเวณด้านหน้าสถานีนะครับแล้วก็มีการเรียกแขกหรือว่านักท่องเที่ยวไปขึ้นรถด้านนอกซึ่งมองดูแล้วก็ไม่ถูกต้องรวมทั้งยังพาพวกเข้ามารุมทำร้ายแต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับจากนั้นกลุ่มบุคคลกลุ่มนี้นะครับก็ไปกล่าวอ้างกับตำรวจว่าพวกที่ทำกินในท่าจอดรถนั้นเป็นพวกมาเฟียแต่ด้วยความกลัวจะเกิดอันตรายนะครับจึงได้ขอย้ายวินจากท่ารถนะครับไปที่วินอื่นแทนเพราะว่าไม่อยากจะมีเรื่องและก็ไม่อยากมีปัญหาขณะที่นายธงชัยสุขโขใจอายุ 35 ปีผู้ดูแลและเช่าสัมปทานพื้นที่ทำกินในท่ารถทัวร์โดยสารกล่าวว่าการจัดตั้งวินโดยสารทุกประเภททั้งในส่วนของแท็กซี่2แถวและรถจักรยานยนต์รับจ้างทางกลุ่มได้ไปขอสัมปทานพื้นที่มาจากบริษัทเดินรถมานานเป็น10 ปีแล้วแต่ต่อมาเมื่อไม่นานมานี้กลับมีกลุ่มบุคคลภายนอกนำรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์มาจอดรอที่ด้านหน้าสถานีจากนั้นก็เดินเข้ามาเรียกแขกด้านในนะครับหลังรถทัวร์เข้าเทียบท่าซึ่งก็ถือว่าไม่ถูกต้องอีกทั้งยังมีเหตุการณ์ที่กลุ่มคนเหล่านี้พาพวกเข้ามาเตรียมจะรุมทำร้ายและก็หาเรื่องคนในวินจนบางรายต้องย้ายออกไปหากินที่อื่นเพราะเกรงกลัวอันตราย ดังนั้นนะครับการที่มาถูกกล่าวหาว่าพวกตนเป็นพวกมาเฟียรถรับจ้างคงจะไม่ถูกเพราะว่าไม่เคยตอบโต้และปัจจุบันคนกลุ่มนี้ก็ยังพยายามทำกินอยู่เช่นเดิมจึงอยากให้สังคมเข้าใจนะครับเพราะว่าตนเองก็มีหลักฐานที่คนในวินถูกกลุ่มคนเหล่านี้เข้ามาเตรียมที่จะทำร้ายอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามครับอยากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบด้วยนะครับว่าผู้ประกอบการกลุ่มนี้มีการขออนุญาตทำรถรับจ้างหรือไม่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีป้ายเหลืองตามที่กฎหมายกำหนดและทุกวันนี้ก็ยังจะมาจอดรถและก็เดินเข้ามาเรียกแขกภายในสถานีโดยที่ไม่สนใจหรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญต่อผู้ประกอบการที่สัมปทานพื้นที่มาอย่างถูกต้องครับ
ต่อที่เรื่องราวของการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือนะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะทางด้านท่านรองวันชัยแสนงามนะคะ ท่านลงพื้นที่ไปที่บริเวณซอยมาบยายเลีย 24 ค่ะ ไปแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนะคะ เกี่ยวกับถนนยุบตัว หลังจากที่พบว่าถนนเส้นดังกล่าวนี้นะคะ ก่อสร้างมานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะ โดยทางด้านกองช่างเองนะคะ ก็เร่งที่จะคืนพื้นผิวการจราจรเพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ วันนี้นะคะที่บริเวณซอยมาบยายเลีย 24 นายวันชัยแสนงามรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปรือ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลและเจ้าหน้าที่จากกองช่างสุขาภิบาลเทศบาลเมืองหนองปรือนะคะ ได้ลงพื้นที่ทำการซ่อมทาง หลังจากที่พบว่าถนนยุบตัวลึก ความกว้างของหลุมกว่า 1 ฟุต รถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ผ่านไปมา หากไม่สังเกตนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ซึ่งทางด้านเทศบาลจึงได้รับแจ้งจากประชาชนที่ใช้เส้นทางดังกล่าวเป็นประจำ ทั้งนี้หลังจากที่ได้รับแจ้งนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่กองช่างสุขาภิบาลเทศบาลเมืองหนองปรือ จึงได้ลงพื้นที่ทำการแก้ไขปัญหา สำหรับถนนเส้นดังกล่าวนี้เป็นโครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กสายมาบยายเลีย 24 หมู่ 6 ซึ่งเป็นการวางท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.80 เมตร จำนวน 94 ท่อน พร้อมบ่อพักน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กอีกจำนวน 85 บ่อพัก ซึ่งเป็นงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีประจำปีงบประมาณ 2552 ค่ะ วงเงินนะคะ 3,743,000 บาท ซึ่งปัจจุบันพบว่าดำเนินการมานานกว่า 14 ปีแล้ว ซึ่งเลยระยะเวลาในการรับประกันความเสียหายที่เกิดจากงานมานานแล้วค่ะ ทางนี้นะคะ หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ทำการเปิดหน้างานที่ชำรุด พบว่าปัญหาของถนนทรุดตัวจากการที่ผู้รับเหมาไม่ได้ทำการเชื่อมท่อเข้ากับบ่อพักทำให้น้ำที่ไหลลงมานะคะ ซึมลงพื้นดินเป็นระยะเวลานานค่ะ จึงทำให้เกิดปัญหาดินไหลถนนทรุดตัวมาในวันนี้นะคะ เมื่อทราบถึงปัญหาทางเจ้าหน้าที่กองช่างจึงได้ทำการปิดปากท่อระบายน้ำที่เชื่อมกับบ่อพักอย่างถาวร เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำไหลซึมลงสู่ดินอย่างถาวรค่ะ ซึ่งในกรณีการแก้ไขปัญหาด้วยการปิดปากท่อนั้นนะคะถือว่าเป็นการแก้ไขที่เร็วที่สุดและก็ไม่ซับซ้อนแต่หากจะเชื่อมท่อระบายน้ำกับบ่อพักเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากท่อระบายน้ำที่วางมาได้นั้นจำเป็นจะต้องยกปากท่อนะคะขึ้นมาใหม่และเอาท่อขนาด 8.80 เมตรวางลงไปค่ะก่อนที่จะยกปากบ่อปิดทับอีกครั้ง ทั้งนี้นะคะในส่วนของวิธีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั้นนะคะอาจจะเป็นการแก้ไขได้อย่างรวดเร็วที่สุดและใช้งบประมาณไม่มากส่วนจุดเชื่อมต่อบ่อพักอื่นๆนั้นนะคะจะได้ทำการเชื่อมท่อกับบ่อพักหรือไม่นั้นด้านเจ้าหน้าที่ก็ตอบไม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นโครงการที่ทำมานานแล้วหากพบว่าจุดใดมีการยุบตัวก็คาดว่าน่าจะเป็นปัญหาเดียวกันและหากมีการยุบตัวก็จะทำการแก้ไขปัญหากันต่อไปค่ะ
ไปต่อที่บรรยากาศของการจัดงานวันครูเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโดยทางด้านของสมาคมผู้ประกอบการวิชาชีพครูบางละมุงจัดงานวันครูครั้งที่ 67 พลังครูคือหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษาครับ นายพิสิทธิ์สิริสวัสดินุกูลในอำเภอบางละมุงเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันครูครั้งที่ 37 ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลโป่งท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอาทิเช่นนายอนุชาเพียรใจนายกเทศมนตรีตำบลโป่งนายนิธิอินทิมรองนายกเทศมนตรีตำบลโป่งเข้าร่วมงานโดยนายอภิวัฒน์ใจยั่งยืนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโป่งในฐานะนายกสมาคมผู้ประกอบการวิชาชีพครูบางละมุงกล่าวว่าการจัดงานวันครูครั้งที่ 67 พลังครูคือหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษากลุ่มโรงเรียนในอำเภอบางละมุงประจำปี 2566 มีวัตถุประสงค์เพื่อรำลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์สร้างความสามัคคีระหว่างครูโดยมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับคณะครูและดำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาติโดยมีผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมงานและได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายอาทิเช่นอำเภอบางละมุงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 สมาคมผู้ประกอบการวิชาชีพครูบางละมุงเทศบาลตำบลโป่งและกลุ่มโรงเรียนในอำเภอบางละมุงทั้ง 4 กลุ่มกิจกรรมภายในงานจัดให้มีพิธีมอบรางวัลให้กับทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีพิธีมอบประกาศเกียรติคุณและการมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่มีมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพดีเด่นรวมทั้งมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้เกิดการพัฒนาตนเองและสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติหน้าที่
ต่อที่ข่าวของการแข่งขันกีฬาบ้างนะคะ ทางด้านชมรมฟุตบอล VIP หนองปรือนะคะ จัดการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรเพื่อสัมพันธ์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีนะคะ ระหว่างสมาชิกค่ะ ซึ่งเกมการแข่งขันนั้นจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ ไปติดตามพร้อมกันค่ะ ณสนามฟุตบอลหนองปรือ2นายพรหมพิริยะเกิดสันเทียผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปิดพร้อมมอบรางวัลการแข่งขันฟุตบอล VIP หนองปรือโดยมีดาบตำรวจชัยนามวัยนรงค์ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภ.บางละมุงในฐานะประธานชมรมฟุตบอล VIP หนองปรือพร้อมด้วยสมาชิกร่วมให้การต้อนรับ ซึ่งการแข่งขันดังกล่าวนี้นะคะจัดขึ้นในหมู่มวลสมาชิกถือเป็นฟุตบอลประเพณีประจำปีค่ะเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันและความสามัคคีในหมู่คณะ โดยมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน4ทีมด้วยกันสำหรับทีมที่ชนะเลิศรางวัลที่1นะคะเป็นของทีมญี่ปุ่นรองชนะเลิศอันดับ1ค่ะเป็นของทีมบราซิลรองชนะเลิศอันดับ3นะคะเป็นของทีมสเปนส่วนทีมคาเมรูนนะคะรับรางวัลบูบี้ไปครองซึ่งภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีมอบถ้วยรางวัลก็ได้จัดให้มีงานเลี้ยงสังสรรค์ท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนานและเป็นกันเองค่ะ
จากเรื่องราวของฟุตบอลนัดกระชับมิตรมาต่อที่การแข่งขันวินเซิร์ฟกันบ้างครับสมาคมวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยร่วมกับสโมสรวินเซิร์ฟเมืองพัทยาและเมืองพัทยานะครับมีการเปิดการแข่งขัน Thailand Windsurfing Championship and Pattaya International Windsurfing Cup 2023 สนามที่ 1 เพื่อเตรียมความพร้อมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาครับ สมาคมวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยร่วมกับสโมสรวินเซิร์ฟเมืองพัทยาและเมืองพัทยาสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรีการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดให้มีการแข่งขัน Thailand Windsurfing Championship and Pattaya International Windsurfing Cup 2023 สนามที่ 1 ณ ลานกีฬาทางน้ำหาดจอมเทียนโดยมีนักกีฬาวินเซิร์ฟจากประเทศต่างๆเข้าร่วมในการแข่งขันเป็นจำนวนมากโดยนายประเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยผู้บริหารเมืองพัทยาสมาชิกสภาเมืองพัทยาได้ร่วมทำพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการโดยพบว่าในการแข่งขันสนามที่ 1 มีในส่วนของนักกีฬา 9 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยเกาหลีใต้ สิงคโปร์ มาเลเซีย อินเดีย ฮ่องกง กัมพูชา อเมริกา อิตาลี และประเทศไทย ซึ่งก็พบว่าการแข่งขันมีทั้งหมด 12 รุ่นนะครับ คือรุ่น IQ Foil เยาวชนชายและหญิง รุ่น IQ Foil เยาวชนชายและหญิงไม่เกิน 19 ปี รุ่น IQ Foil เยาวชนชายหญิงไม่เกิน 17 ปี รุ่น RSX ชายหญิง รุ่น RS1 ชาย สลาลม วิงฟลอย ชายหญิง 17 ปี สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันสำคัญของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่จะได้พบปะและก็ร่วมกันประลองความสามารถกับนักกีฬาจากนานาชาตินะครับ และก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักกีฬาทีมชาติเพื่อร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ และร่วมรายการชิงแชมป์โลกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นนะครับก็เป็นการแข่งขันในรุ่น IQ Foil ชายหญิงเป็นรายการแรกครับ
ค่ะและเมื่อวานนี้นะคะได้เกิดเหตุระทึกค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นาจอมเทียนนะคะได้รับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้รถยนต์กระบะนะคะวอดทั้งคันจะเกิดเหตุขึ้นที่ไหนเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นาจอมเทียนได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้รถยนต์นะคะบริเวณก่อนถึงไฟแดงบ้านอำเภอฝั่งขาเข้าพัทยาจึงได้ประสานไปยังงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลนาจอมเทียนเพื่อขอรับการสนับสนุนรถดับเพลิง งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนาจอมเทียนพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานเข้าตรวจสอบและระงับเหตุค่ะ ที่เกิดเหตุนะคะพบเพลิงกำลังลุกไหม้รถยนต์กระบะโตโยต้ารีโวเจ้าหน้าที่จึงได้ระดมกำลังเข้าทำการฉีดน้ำใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้โดยมีนายอภิชาติสุตันตั้งใจอายุ 38 ปีเจ้าของรถอยู่ในอาการตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ จากการสอบถามนายอภิชาติเจ้าของรถนะคะเล่าว่าจอดรถเพื่อที่จะทำธุระอยู่ที่บริเวณข้างทางค่ะอยู่ๆก็เกิดไฟลุกไหม้ที่บริเวณหน้าห้องเครื่องจึงร้องให้คนช่วยเอาถังดับเพลิงมาดับแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะจึงได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาระงับเหตุดังกล่าวค่ะ
ไปติดตามอุทาหรณ์ที่เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับหนูน้อยวัยเพียง 1 ขวบเท่านั้นนะครับ ปรากฏว่าหนูน้อยเดินตามคุณยายมาออกมาหน้าบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ไปพลัดเหมือนกับหน้าทิ่มตกลงไปในถังน้ำซึ่งเป็นถังสีขนาด
อืม
20 ลิตร นานเกือบ 5 นาที ไม่มีคนเห็นนะครับ เมื่อปรากฏว่ามีผู้พบเห็นก็เร่งนำส่งโรงพยาบาลแพทย์ทำการปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิต ปรากฏปัจจุบันนี้ขณะนี้นะครับน้องก็ยังคงอาการโคม่าอยู่ครับ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 17 มกราคมนะครับทางด้านของคณะแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลเมืองพัทยาครับได้เดินทางลงพื้นที่ไปทำการช่วยเหลือเด็กชายอายุประมาณ 1 ปีที่พลัดตกลงไปในถังน้ำนะครับซึ่งก็จมอยู่ในน้ำเป็นเวลานานมีอาการไม่ได้สติเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านเช่ารถจักรยานยนต์เลขที่ 355/19 ซอยเย็นสบายพัทยาใต้หมู่ 10 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังเดินทางไปไม่ถึงนะครับปรากฏว่าคุณแม่แล้วก็คุณตาของเด็กครับได้ขับขี่รถจักรยานยนต์อุ้มเด็กมาส่งถึงรถพยาบาลระหว่างทางโดยพบเด็กชายทราบชื่อคือน้องคอปเตอร์อายุ1ขวบ10 เดือนอยู่ในอาการหมดสติไม่หายใจแพทย์จึงทำการเริ่มปั๊มหัวใจนะครับแล้วก็นำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลทันทีแต่ว่าเด็กนั้นจมน้ำเป็นเวลานานแพทย์ก็พยายามปั๊มหัวใจเพื่อเป็นการช่วยเหลือนะครับจนกระทั่งหัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งแต่ว่าเด็กยังหายใจเองไม่ได้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจก่อนเคลื่อนย้ายตัวไปรักษาต่อที่ศูนย์เด็กเล็กโรงพยาบาลชลบุรีนางสาวจอยนามสมมุติอายุ 29 ปีซึ่งเป็นมารดาของน้องคอปเตอร์เล่าทั้งน้ำตานะครับว่า ก่อนเกิดเหตุน้องคอปเตอร์นั้นเดินตามคุณยายออกมาที่บริเวณหน้าบ้านแต่ว่าจังหวะนั้นไม่มีใครเห็นนะครับมาเห็นอีกทีน้องก็พลัดตกลงไปในถังน้ำซึ่งเป็นถังสี 20 ลิตรที่ใช้แล้วนำมาเป็นถังไว้ใส่น้ำตั้งอยู่ที่บริเวณก๊อกน้ำหน้าบ้านซึ่งก็สันนิษฐานนะครับว่าน้องน่าจะก้มลงน้ำก่อนที่จะพลัดหัวนั้นตกลงไปในถังน้ำนานถึงเกือบ 5 นาทีจนกระทั่งมีคนมาเห็นนะครับแล้วก็รีบช่วยน้องขึ้นมาจากถังน้ำและรีบส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการช่วยเหลือซึ่งตนเองก็ยอมรับนะครับตั้งแต่ในครั้งแรกที่เห็นสภาพของลูกว่าหัวใจแทบสลายพร้อมกับภาวนาขอให้น้องนั้นปลอดภัยครับ
ส่วนข่าวนี้นะคะได้เกิดเหตุหนุ่มนะคะขับรถยนต์กระบะนะคะแล้วก็ในขณะที่ขับมาเนี่ยเกิดหลับในค่ะทำให้เสียหลักพุ่งเข้าชนแท่นแบรีเออร์นะคะซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายค่ะ ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงจุดบ่อวินได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะเสียหลักชนแท่งแบรีเออร์ทางยกระดับมาบเอียงเขาไม้แก้วหน้าวัดโป่งสะเก็ดตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะคะจึงพร้อมประสานหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาเข้าร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวที่บริเวณด้านหน้านะคะพุ่งเข้าชนแท่งปูนแบรีเออร์และด้านหน้าพังยับเยินค่ะโดยในที่เกิดเหตุนั้นยังพบผู้ได้รับบาดเจ็บอีก3ราย จากการสอบถามนายสุวิทย์เวชสิงห์อายุ 35 ปีซึ่งเป็นคนขับนะคะให้การว่าตนเองและญาติญาติรวม 6 คนเดินทางกลับมาจากเยี่ยมญาติที่จังหวัดนครพนมค่ะและกำลังกลับบ้านพักที่พัทยาเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะเหมือนวูบและภาพตัดไปค่ะซึ่งก็ทำให้พุ่งเข้าชนแท่งแบรีเออร์ซึ่งญาติญาตินะคะก็ได้ช่วยกันลงมาดูพร้อมทั้งโทรแจ้งเจ้าหน้าที่โดยในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ปฐมพยาบาลและนำตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะส่งโรงพยาบาลบางละมุงค่ะ
มาต่อกันที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเอเจนซี่ชาวจีนนะครับที่พลัดตกลงมาจากตึกและเสียชีวิตปริศนาในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบหาข้อเท็จจริงครับ เมื่อเวลา 23:46 น.ของวันที่ 16 มกราคม 2566 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนพลัดตกจากที่สูงเสียชีวิตเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงแรมมันตราปุระริมถนนพัทยาเหนือตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจึงรุดพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวพัทยาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุโดยในที่เกิดเหตุบริเวณทางเท้าพบร่างของมิสเตอร์เชนภูลินอายุ 33 ปีซึ่งเป็นเอเจนซี่สัญชาติจีนนะครับในสภาพสวมกางเกงชั้นในตัวเดียวนอนเสียชีวิตจมกองเลือดโดยตรวจสอบพบที่ตึกด้านข้างนะครับมีร่องรอยคราบเลือดหยดเป็นทางตลอดทั้งชั้นที่ 5 ที่มุมตกใต้บันได ขึ้นชั้นดาดฟ้าก็ยังพบกองเลือดไหลนองพื้น ยังพบนะครับว่าที่ห้องเลขที่ 355 มีร่องรอยถูกงัด แต่ภายในห้องไม่มีการรื้อค้นข้าวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการกันผู้ไม่เกี่ยวข้องออกจากที่เกิดเหตุ สอบถามไกด์ทราบว่าผู้ตายมาเป็นกลุ่ม 4 คนครับซึ่งเป็นตัวแทนมาดูที่พักแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว เพื่อไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในเมืองพัทยา โดยจะเดินทางมาเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้กลุ่มเพื่อนอีก 3 คนออกไปเที่ยว แต่ว่าผู้ตายนั้นไม่ได้ออกไปด้วยนะครับ โดยบอกว่าขอพักที่ห้องเพราะว่าไม่สบาย แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะหรือว่ามีปัญหากับใคร ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างไร ยังไม่มีใครทราบเบื้องต้นได้มีการประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน จังหวัดชลบุรี ร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับรวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย อย่างไรก็ตามครับ ต้องรอผลการตรวจชันสูตรพลิกศพ เพื่อสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้ต่อไป ยังมีการรายงานข่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่ากล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพก่อนเกิดเหตุการณ์เอาไว้ได้ครับ โดยผู้ตายวิ่งกระวนกระวายไปมาที่ศีรษะมีบาดแผลแตก โดยไม่เห็นบุคคลอื่นปรากฏอยู่ และก็ไม่สามารถที่จะจับภาพขณะตกลงมาได้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือช่วงเวลาของข่าวท้องถิ่นประจำวันเราสองคนและทีมข่าวต้องลาไปก่อนขอบคุณในการติดตามรับชมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในรอบนี้ขอให้ชาวเมืองพัทยาทุกคนช่วยกันดูแลตัวเองครับ
หลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง
นอกจากดูแลตัวของคุณเองแล้ว อย่าลืมดูแลคนรอบข้างตัวคุณด้วย รวมไปถึงผู้คนในสังคมด้วยนะคะ
ยกการ์ดขึ้นให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้
อย่าประมาทอย่าเปิดช่องแม้เพียงเล็กน้อยให้โควิดเข้ามาหาเราได้ มาตรการที่เข้มข้นจะช่วยพาเราทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Sophoncabletv ขอเชิญชวนชาวพัทยา ร่วมใจ ร่วมทำ ร่วมหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน